นิทานเรื่อง พลังชีวิต มีหญิงสาวคนหนึ่ง ในชีวิตวัยรุ่น เธอก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไป กินเที่ยวเล่นสนุกไปวันๆ ใช้ชีวิตวัยรุ่นเกินคุ้มค่า เจอปัญหามามากมายร้อยแปด เธอจึงมีลูกตั้งแต่อายุยังน้อย ครั้งนั้นสมัยวัยรุ่น เธอเคยมีแฟนคนหนึ่ง คบหากินกันได้อยู่2 ปี ก็เกิดพลาดท่าตั้งท้องลูกชาย เธอกลัวพ่อและแม่ของเธอจะรู้เข้า จึงไม่อยากกลับบ้าน กลัวโดนพ่อและแม่ตี แต่ถึงจะพลาดท่า เธอก็ไม่เคยคิดจะทำร้ายเด็กแต่อย่างใด ในระหว่างเธอตั้งท้อง เธอทำงานทุกอย่าง หาทุกวิถีทางที่จะหาเงินมาเลี้ยงลูกตัวเอง เธอคนนี้มีชื่อว่าเปรี้ยว ระหว่างเธอตั้งท้อง เธอก็รับจ้างทำงานสารพัดอย่างที่คนจ้างเธอ วันหนึ่ง เธอเริ่มท้องโต ไปทำงานไม่ไหว จึงมีคนรู้จักเอาลูกมาจ้างเธอเลี้ยง สาเหตุที่เธอเลิกกับสามี เพราะเธอโดนสามีทำร้ายร่างกายสารพัด มีทั้งหนักและเบา ในขณะที่เธอตั้งท้องอยู่ ก็ไม่ยกเว้นแต่อย่างใด ลงไม้ลงมือกับเธอทุกรูปแบบ ไม่หนำซ้ำ ยังมีผู้หญิงมาติดพัน นำเงินที่เธอหามาได้ไปเลี้ยงดูผู้หญิงคนอื่น ไม่แคร์ความรู้สึกและไม่สนใจเธอเลย แถมยังติดสิ่งมึนเมาทุกรูปแบบ แต่เธอก็ยังพยายามอดทนเพื่อลูกน้อยของเธอ จนกระทั่งเธอคลอดลูกชาย มีชื่อว่าน้องทิวา ครั้งนี้เธอจะรับจ้างเป็นครั้งคราวไม่ได้แล้ว เพราะมีเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งชีวิตที่ต้องดูแลรับผิดชอบ เปรี้ยวจึงตัดสินใจไปหาพี่สาวของเธอ เขามีชื่อว่าอ้อย พอเปรี้ยวไปหาอ้อย จึงบอกพี่สาว ขอให้พี่สาวฝากงานให้ทำ บังเอิญเจ้านายอ้อยเดินมาได้ยินพอดี เขาจึงอาสาฝากงานให้เปรี้ยว แต่ไม่ได้ให้เปรี้ยวทำงานกับอ้อยแต่อย่างใด เจ้านายอ้อยได้ฝากงานกับร้านขายขนมในโรงงานแห่งหนึ่ง ซึ่งพอเจ้านายอ้อยเอ่ยปากขอฝาก เปรี้ยวก็ได้ทำงานทันที เปรี้ยวทำงานขยันขันแข็ง ตั้งใจทำงานทุกอย่าง เธอก็ได้ส่งเงินให้ลูกตลอด ทางบ้านอดีตสามีเปรี้ยว ก็ได้ให้ย่าเลี้ยงหลานให้ เขาก็ได้มีภรรยาใหม่ แยกย้ายกันใช้ชีวิต เปรี้ยวเองก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำ จนเป็นที่รักของเจ้านาย ตกดึก เธอก็รับจ็อบทำงาน เป็นพนักงานเสิร์ฟร้านอาหาร เธอทำแบบนี้อยู่ทุกวัน หาเงินส่งลูก และพ่อแม่ของเธอ ทำแบบนี้ไปได้ 3-4 เดือน ด้วยความที่เธอไม่ค่อยได้พักผ่อน ทำงานหักโหม เธอจึงป่วยหมดแรง นอนพักที่ห้องถึง 7 วัน คนที่ทำงาน เห็นเปรี้ยวขาดงานนานผิดปกติ จึงตามไปดูเธอที่ห้องพัก พบว่าเธอไม่มีเรี่ยวแรง จากการที่เธอโหมงานหนักเกินไป เจ้านายจึงให้ลูกน้องทำข้าวต้มปลาของโปรดเธอมาไว้ให้เธอกิน1หม้อ เที่ยวให้ลูกน้องคนอื่นๆผลัดกันไปดูแล เขาถามว่าจะให้บอกคนที่บ้านมาอยู่เป็นเพื่อนหรือไม่ เปรี้ยวเลยขอไม่ให้บอกใคร เพราะกลัวพ่อแม่จะเป็นห่วง พอดีขึ้น เธอก็รีบกลับไปทำงาน เจ้านายเธอเห็นเธอดีขึ้น แต่หน้าซีดเซียว เขาจึงพาเธอไปให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาล เธอก็เริ่มสดใส กลับมาทำงานตามปกติ เธอโชคดี ได้เจ้านายดี บอกกับเธอว่า เปรี้ยว ระหว่างวันไม่มีลูกค้า ก็พักสายตาได้นะจ๊ะ จะได้มีแรงทำงาน ขอบคุณค่ะ เธอทำงานผ่านมาได้3 ปี ก็มีชายหนุ่มมาจีบ ครั้งนี้ เธอเปิดใจคุย แต่ไม่ถึงขั้นคบหากัน ผู้ชายคนนี้ดูแลเปรี้ยวดีมาก ไม่สนใจว่าอดีตเธอจะเป็นเช่นไร เขาหมั่นมาหาเธอ หาข้าวกล่องมาฝาก จนเปรี้ยวยอมเปิดใจ เขาก็ได้พาพ่อและแม่ของเขามาซื้อของที่ร้านเปรี้ยวทำงานอยู่ พ่อแม่ของเขาก็ดูถูกใจเปรี้ยว เที่ยวเอาของมาฝากเปรี้ยวอยู่บ่อยๆ วันหนึ่ง เปรี้ยวออกจากงาน และต้องหาที่พักใหม่ ชายหนุ่มซึ่งเพิ่งคบหากับเธอ ก็ได้ให้เปรี้ยวไปพักที่คอนโดที่ครอบครัวของเขาได้ซื้อไว้ ต่อมาเปรี้ยวก็ได้ทำงานที่ใหม่ ซึ่งทำกับแฟนหนุ่ม เขามีชื่อว่าต้น ทั้งสองอยู่ด้วยกัน ไปไหนมาไหนกัน จนเกิดผูกพัน จากนั้นต้นก็ให้เปรี้ยวเข้ามาอยู่ที่บ้านของตน อยู่กินกันแบบไม่ได้มีพิธีรีตองอะไร เปรี้ยวก็พาแฟนหนุ่มไปหาพ่อแม่เธอ พ่อและแม่ก็ไม่ว่าอะไร แถมยังถูกชะตากับต้นอีกด้วย ส่วนต้นเองก็ไม่ได้รังเกียจ เห็นบ้านของเธอเป็นบ้านไม้สังกะสี ไม่ได้ร่ำรวย เขาเข้าใจเปรี้ยวดีทุกอย่าง ดูแลเปรี้ยวมาตลอด ต่อมาทั้งสองคนก็นำเงินที่มีมาเปิดกิจการเล็กๆ ขายรองเท้ามือสองตามตลาดนัด และแล้วขายไม่ทันไรก็ขาดทุน ต่อมาก็ได้เปลี่ยนหันมาขายเสื้อผ้า ก็พอขายได้ แต่ก็ไม่เพียงพออยู่ดี ทั้งสองเปลี่ยนของขายหลายอย่างมาก จนมาวันหนึ่ง เธอก็หันมาทำเบเกอรี่ ฝึกฝนตามโซเชียลต่างๆ ดูตามสมุดบ้าง ฝึกทำกินเอง และให้คนในครอบครัวเธอชิม ปรากฏว่ารสชาติดี เธอจึงทำไปลองขายตลาดใกล้บ้าน โดยเธอก็แบ่งออกหนึ่งส่วนให้ลูกค้าชิม ทุกคนต่างติดใจในรสชาติ ชมกันบอกต่อกัน ใครเข้ามาซื้อ เปรี้ยวก็ให้ชิม เธอขยันมาก ทำเองทุกอย่าง ส่วนแฟนหนุ่มก็ออกไปทำงาน เปรี้ยวบังเอิญให้ลูกค้าที่โรงแรมได้ชิม เขาจึงขอเบอร์มือถือเปรี้ยว บอกว่าถ้าเอาไปให้เจ้านายชิมแล้วติดใจ จะโทรมาสั่ง และแล้ว2 วันผ่านไป มีเบอร์มือถือแปลกๆโทรเข้ามา เปรี้ยวรีบรับสายทันที สวัสดีค่ะ คุณเปรี้ยว โทรมาจากโรงแรมนะคะ อ๋อค่ะค่ะ สวัสดีค่ะพี่ ทางโรงแรมต้องการขนมจากร้านคุณนะคะ ขอสั่งในจำนวน200ชิ้น ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบพระคุณนะคะพี่ พอวางสายเสร็จ เธอก็รีบไปซื้อวัตถุดิบมาทำ ต่อมาเธอก็ได้ลูกค้าประจำมากยิ่งขึ้น กลายเป็นว่าไม่ต้องออกไปขายที่ตลาด จากเตาเล็กๆ เธอก็ขยายเก็บเงินไปซื้อเตาใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม ยิ่งขยายมากขึ้น ออเดอร์ยิ่งล้นมือ ทำงานแทบไม่ได้หลับนอน จนกลายเป็นว่าแฟนเธอต้องออกจากงานประจำ มาช่วยเธอทำขนมขายส่ง เป็นธุรกิจครอบครัว มีเงินช่วยเหลือครอบครัว และส่งเสียให้พ่อแม่ตน ได้มีเงินซื้อของอร่อยๆ และเปรี้ยวก็ได้มีลูกสาวตัวน้อย กับนายต้น ช่วยกันเลี้ยงดูลูกน้อย จนกระทั่งลูกสาวโตอายุ4 ขวบ มีโรคระบาดเกิดขึ้น ลูกค้าที่เคยสั่งของก็หยุดชะงัก ตลาดที่เคยออกไปขายก็ขายไม่ได้ เพราะเป็นโรคที่รุนแรง อันตรายถึงชีวิต แต่โชคดี เปรี้ยวยังมีเงินเก็บอยู่บ้าง มีทองคำหลายเส้น และแล้วเหตุการณ์โรคระบาดก็ยืดยาวมาถึง1 ปีเต็มๆ เปรี้ยวและต้นนำเงินเก็บทั้งสองออกมาใช้จนหมด เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายจนเงินล่อยหลอ แถมยังมีลูกต้องเข้าโรงเรียน เงินเริ่มไม่พอ เปรี้ยวจึงนำทองคำออกไปจำนำ ทีละเส้นทีละเส้น และแล้วก็หมดไป เธอคิดอะไรไม่ออก หาเงินที่ไหนก็ไม่ได้ เริ่มมีการกู้หนี้ยืมสินต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆ เปรี้ยวคิดหาหนทางไม่ออก จึงปรึกษากับนายต้น ผู้เป็นสามีว่า พี่ต้น เราจะเอายังไงกันดีพี่ หนี้สินก็มากขึ้น ไหนจะลูกต้องเรียนอีก ไม่มีทางเลือกแล้วเปรี้ยว พี่คงต้องไปทำงานหาเงิน มาเคลียร์ปัญหาต่างๆ เปรี้ยวอยู่บ้าน ดูแลลูกนะ พอต้นพูดจบ เขาก็ได้โทรหาญาติผู้ใหญ่ ปรึกษาขอให้หางานให้ตนทำ และก็ได้งานทันที เพราะเขาเปิดรับสมัครอยู่พอดี ตนจึงรีบตอบตกลง หวังไปทำงาน ส่งเงินให้ลูกเมียและครอบครัว และแล้วทางญาติผู้ใหญ่ของต้นก็มารับเขาไปทำงานต่างจังหวัด เขาจึงฝากฝังลูกและเมียไว้กับพ่อแม่ของตนเอง เปรี้ยวเป็นคนทำงานขยันหาเงิน จึงนึกขึ้นได้ ไปรื้อค้นเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าเก่าๆของตนเอง ออกไปขายตลาดนัดใกล้บ้าน และเธอก็ขายได้ พอมีเงินมาไว้ได้กินได้ใช้ ระหว่างที่ต้นทำงาน พอต้นทำงานครบเดือน เขาก็ส่งเงินกลับบ้าน ให้ลูกเมียทุกเดือน ต้นเป็นคนดี รักครอบครัว ว่างจากงานก็โทรหาลูกเมียเป็นประจำเสมอ ถามไถ่อยู่ตลอดเวลา เพราะด้วยความเป็นห่วง ทั้งสองก็เข้าใจกันดี ต่างฝ่ายต่างไม่ออกนอกลู่นอกทาง ช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัว ปลดหนี้ปลดสิน และหวังว่าไม่นาน ต้นจะกลับมาอยู่กับครอบครัว ทำธุรกิจเล็กๆที่บ้าน เพื่อจะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาตลอดไป ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังช่องโสนน้อยสตอรี่ ขอฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้นักเขียนมือใหม่ นักอ่านฝึกหัดคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ